สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranromcoinchannel นะครับ <coughs> SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวแจ้งไว้เลยนะครับ ไลน์ ID 0954124443 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง ไลน์ ID นะครับ saranrom888 นะครับ ก็คลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากนะครับ มาแกะกล่องให้ดูนะครับ อันนี้คือ ผมซื้อมาหลายวันแล้วนะครับ ก็คือยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ช่วงนี้งานยุ่งมากนะครับ ตอบไลน์เพื่อนๆก็ อาจจะตอบช้านะครับ ไม่ใช่อาจจะตอบช้านะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพิ่งเคลียร์ไลน์หมดวันนี้นะครับ ผมตอบไลน์หมดทุกท่านแล้วนะครับ วันที่ 30 นะครับ 5 ทุ่มนะครับ ผมตอบไลน์หมดทุกท่านแล้วนะครับ แล้วก็ มาแกะกล่องกันนะครับ อันนี้คือผมสั่งซื้อมานะครับ จากกลุ่มซื้อขายก็เลยไม่เป็นไรไม่ต้องรีบแกะนะครับ อันนี้มาถึงประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมได้เหรียญอะไรมานะครับ ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ก็ ถ้าเป็นเหรียญที่ส่งมาขายอ่ะผมจะแกะแล้วก็โอนเงินหมดแล้วนะครับ อันนี้คือสั่งซื้อมาก็เลยไม่รีบเท่าไหร่นะครับ ว่างก็ค่อยมาแกะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็ซื้อมาราคาไม่สูงนะครับ ถ้าราคาสูงก็คงจะ <laughs> ไม่ได้ซื้อมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ก็รีวิวเล็กๆนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ จะใช้เวลาไม่นานจริงๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูดีกว่า เหมือนกับเหรียญโดนแช่มานะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยสภาพเนี่ย อันนี้เหรียญไม่ได้เป็นฝุ่นเป็นอะไรนะครับ เป็นเหรียญแบบ เป็นเหรียญโดนแช่มาครับ เนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจว่าล้างออกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดูสภาพครุฑนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับ ชุดนี้นะครับ <laughs> ได้มาราคาไม่สูงนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ บางช่วงวางเวลาก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาเทขายนะครับ เนี่ยก็มีสภาพเนี่ยคือสภาพไม่สวยเขาก็จะมาเทขายนะครับ สภาพ อาจจะแบบยังไงอ่ะ เหมือนเหรียญแช่น้ำเหรียญอะไรมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าดูครุฑนะครับ เห็นไหมครับ ครุฑ จมูกยังโด่งอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ชุดนี้ได้มาไม่สูงนะครับ ราคาพอๆกับที่ผมรับซื้อเลยนะครับ ก็คือเหรียญละ 30 บาทนะครับ คือที่ผมรับซื้ออยู่ นี่ก็ได้มา เวลาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวนับให้ดูแล้วกันนะครับ ก็มีรายการเดียวนะครับผมมารีวิวให้ดูนะครับ เหมือนบางเหรียญก็ ผิวสวยนะครับ เนี่ยแต่เหรียญมันโดนแช่เหมือนกับ อันนี้ยังแบบ ผิวแบบยังไงอะ ไม่ลื่นอะนะครับ คือเหรียญอะ อันนี้ไม่ใช่คราบฝุ่นนะครับ เป็นคราบที่เหมือนกับเขาแช่มานะครับ 2 4 6 8 10 เป็นครุฑตรงหมดเลยนะครับ2 4 6 2 4 6 8อันนี้ที่ผมรับซื้ออยู่นะครับก็เหรียญละ30 บาทนะครับ63 เหรียญนะครับ ครุฑอันนี้คือผมไม่ได้เน้นโค้ดนะครับมันจะมีโค้ดบอกอยู่นะครับครุฑเนี่ยมันจะมีโค้ดอยู่เนี่ยในจานนกวายุพักเนี่ยมันจะมีโค้ดอยู่นะครับผมไม่ได้เล่นโค้ดนะครับคือผมซื้อเหมานะครับการที่ เพื่อนๆจะส่งมาขายอ่ะคือมีบางท่านนะครับส่งมาบอกว่าโค้ดนี้โค้ดนี้ ซื้อไหมคือผมซื้อเหมานะครับคือถ้าเป็นโค้ดเป็นเหรียญหายากเพื่อนๆเก็บไว้ก็ได้นะครับคือผมอ่ะ จะไม่ค่อยมีเวลามาแยกขายคือเวลาผมขายคือผมก็จะขายเหมาไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะเน้นขายเร็วๆนะครับเพราะว่าถ้าผมมาขายช้าๆมันก็จะไม่ทันนะครับผมเน้น ซื้อมาขายไปเร็วๆนะครับผมขายออกผมก็ซื้อเข้าเรื่อยๆนะครับผมเน้นรับซื้อ ขายได้ผมก็ซื้อได้นะครับคือซื้อได้ไม่อั้นนะครับเพราะว่าผมก็พยายามขายแบบ เร็วๆนะครับเพื่อที่ผมจะได้ซื้อได้ตลอดนะครับหลายๆท่านสอบถามว่าซื้อจริงไหมซื้อจริงไหมมีคอมเมนต์หนึ่งนะครับบอกว่า ติดต่อไลน์ไม่ได้ซื้อจริงหรือเปล่านะครับคือ ผมมาซื้อจริงแต่การที่ติดต่อไลน์ไม่ได้อะมันอาจจะเป็นแบบทางเทคนิค เพิ่มเป็นยังไงเหมือนกับผมตั้งค่าเพิ่มเพื่อนเป็นด้วย ไลน์ ID เพื่อนๆไปกดเป็นติ๊กเป็นเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์อะไรแบบนี้มันก็จะไม่ขึ้นนะครับแล้วก็ ข้อจำกัดของ LINE หรือว่า ระบบของ LINE คือผมก็ไม่เข้าใจจริงๆนะครับว่าทำไมเพิ่มเพื่อนไม่ได้นะครับแต่ก็คือ สำหรับส่วนใหญ่อ่ะก็คือยังเพิ่มได้แล้วก็ส่งรูปมาให้ผมดูได้ทุกวันเลยนะครับเนี่ย 0954124443 อันนี้เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรศัพท์เอ้ยอย่าเพิ่มด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับให้เพิ่มมันจะมีให้เลือกอ่ะเลือก ID Line แล้วก็ใส่เบอร์ไปนะครับ เพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะครับแล้วก็อีกหนึ่ง ID ก็คือสลาลม888นะครับหรือว่า ทักอันนี้ไปก็ได้นะครับเป็นกลุ่ม Facebook นะครับเข้า Facebook แล้วก็ search หากลุ่มสลาลม Coin Channel นะครับ ก็เข้ากลุ่มกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะไปอนุมัติเข้ากลุ่มนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมมา รีวิวแกะกล่องให้ดูนะครับว่า ผมซื้อเหรียญอะไรมานะครับเหมือนบางรายการที่ ในกลุ่มซื้อขายนะครับก็ ก็พอที่จะซื้อได้นะครับสำหรับพ่อค้าแต่ว่าต้องมีเวลานั่งเฝ้านะครับว่าจังหวะไหนรายใหญ่จะมาเทของนะครับถ้าช่วงไหนรายใหญ่ หรือว่ามีของหลุดอะไรมาแบบนี้คือเราก็สามารถซื้อได้ นะครับก็ราคาก็ไม่สูงราคาก็พอๆกับที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ เหมือนกับว่าผมก็มีตัวเลือกมีทางเลือกนะครับมี2ทางเลือกก็คือทางเลือกแรกก็คือเพื่อนๆส่งมาขายแต่ผมก็ไม่ได้รอให้เพื่อนๆส่งมาขายอย่างเดียวผมก็สอดส่องหาซื้อตามกลุ่มซื้อขายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็คือได้มาราคาไม่สูงนะครับราคา30 30 35 บาทนะครับ ก็รับซื้อนะครับนี่นะครับก็เป็นเหรียญ5บาทครุฑตรงนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายนะครับ ขายกันจริงๆอ่ะ42 บาทก็มีนะครับตอนนี้ขายกันเหรียญละ42 บาท42 บาท45 บาท50 บาท52 บาทนะครับมันมีหลากหลายราคานะครับราคาของพวกนี้ไม่ตายตัวนะครับอยู่ที่ว่าต้นทุนของแต่ละคนน่ะได้มาเท่าไหร่เหมือนพ่อค้าแต่ละคนอาจจะได้มาเหรียญละ30เหรียญละ25เขาก็มาขายถูกได้นะครับก็เป็นโอกาสของพ่อค้าท่านอื่นที่จะไปเลือกซื้อในกลุ่มซื้อขายนะครับ ราคาซื้อขายของแต่ละช่อง ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ราคาขายก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันเช่นเดียวกันนะครับราคาขึ้นอยู่กับต้นทุนนะครับบางรายการผมก็ ขายราคาสูงนะครับเพราะผมทุนมาสูงบางรายการผมก็ขายได้ต่ำเพราะว่าทุนผมมาไม่สูงนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยพื้นฐานง่ายๆหลักการขายนะครับก็ไม่มีอะไรครับคลิปนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่าซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับก็ทิ้งไว้ประมาณ2วันละผมไม่มีเวลาแกะนะครับแต่ว่า สำหรับท่านที่ส่งมาขายคือผมแกะผมโอนหมดแล้วนะครับของตัวเองที่ซื้อมาคือแกะช้าไม่เป็นไรนะครับนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่รับซื้อนะครับรับซื้อทุกสภาพนะครับ5บาทครุฑตรงนะครับนี่นะครับเนี่ยอันนี้คือสภาพล้างมานะครับ ผมไม่แน่ใจว่าออกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวผมขอยังลบถูแล้วกัน ถูให้ดูเล่นๆนะครับ โอเค โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าเอายางลบถูพวกคราบพวกนี้ก็ยังออกบ้างนะครับแต่ว่าน่าจะถูกันเมื่อยนะครับอันนี้เดี๋ยวลองถูให้ดูเลยดีกว่านะครับพอดี ลองแวบขึ้นมาลองถูนะครับอันนี้คือ มันไม่ใช่คราบฝังลึกหรืออะไรนะครับผมว่าถ้าใครที่พอจะล้างเป็นน่ะ ก็คือล้างออกนะครับ ก็ดูดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าชุดเนี้ยที่ได้มาที่ผมซื้อมาคือโอเค ด้านหลังครุฑหน้าครุฑยังสวยเลยนะครับ <laughs> อันนี้มาโชว์ skill ลบเหรียญนะครับ เนี่ยผมลบจน หมดไปหลายแท่งแล้วครับ ชุดนี้สวย ชุดนี้สวยครับเพื่อนๆ นี่นะครับ แต่ว่า ถูกันเมื่อยมือหน่อยนะครับ อันนี้ถูออกแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จมูกครุฑยังโด่งอยู่เลยนะครับ ชุดนี้ก็คือโอเคนะครับ ก็ใครอยากซื้อ ใครอยากซื้อเอาไปใช้ยางลบถูนะครับ ก็ ติดตามได้นะครับ ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแบ่งปันนะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ เนี่ยพอลบออกแล้วมันก็ดูดีนะครับ เดี๋ยวลองเหรียญนี้ไหม ลองเหรียญนี้สักเหรียญไหมครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเหรียญนี้สักเหรียญนะครับ ว่า ลบออกไหมนะครับ ไหนๆก็ทำคลิปแล้ว ลองดูกันเล่นๆนะครับ ไม่เห็นตอนผมถูเดี๋ยวผมขยับอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าเห็นเหรียญตอนที่ผมให้ดูนะครับ เมื่อกี้ว่าก่อนลบมันเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ลบแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ลบ เดี๋ยวลองลบให้หมดดูนะครับ ผมจะไม่ค่อยล้างเหรียญนะครับ ผมเคยมีทำคลิป ซื้อน้ำยาล้างเหรียญมาล้างบ้างนะครับ แต่คือสไตล์ผมอะ ผมจะซื้อมาขายไปเร็วๆนะครับ เหมือนแบบนี้ อันนี้คือผมลบให้ดูนะครับ แต่ผมคงไม่ได้ลบทุกเหรียญแล้วก็เอาไปขายนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเวลาจริงๆนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นคราบมาอยู่แล้ว เดี๋ยว ผมชอบครุฑด้านหลังอะ ชุดนี้ครุฑหน้าสวยนะครับ เหรียญยังสภาพดีอยู่นะครับเพื่อนๆ เพียงแต่ว่ามันมีคราบแล้วก็ พ่อค้าเขาก็เลยแบบ เหมือนจะขายเร็วๆอ่ะเขามาเทนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ครุฑยังแบบหน้าสวยอยู่เลยนะครับ ใครไม่ซีเรียสก็ จะเก็บไว้ให้ลูกหลานดูก็โอเคนะครับ ชุดนี้ ไปติดตามกันนะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมไปขายเหรียญช่องนั้นนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ชุดนี้ก็ประมาณนี้นะครับ <laughs> กะว่าจะทำคลิปสั้นๆนะครับ ก็หลายนาทีเหมือนกัน นี่ก็หลายเหรียญนะครับ ลองเหรียญนี้อีกเหรียญไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวลองถูอีกสักเหรียญนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อน แต่ไม่รู้ว่าถูออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูเห็นไหมครับ ครุฑยังสวยนะครับ ครุฑยังสวย เนี่ย เดี๋ยวดูสภาพก่อนถูนะครับ เดี๋ยวมาลบดูนะครับ ลบเล่นๆ เดี๋ยวลองดูครับ พลังแห่งยางลบนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ทำหน้าปกคลิปแบบเอายางลบวางไว้หน้าปกคลิปเลยนะครับ <laughs> โอเค ก็อาจจะด้วยแสงนะครับ แต่คือ ผมว่าหน้าครุฑสวยนะครับ สวยกว่าชุดก่อนๆที่ผมซื้อมาอีกนะครับ นี่นะครับ ก็ พ่อค้ามาเทขายไม่สูงนะครับ เพราะว่าเหรียญมันเป็นคราบนะครับ นี่นะครับ แต่คราบแบบนี้ถ้าใครล้างออกก็คือโอเคนะครับ หน้าอกครุฑก็ยังสวยนะครับ จมูกก็ยังจมูกมีล้มนิดเดียวเองนะครับ ถือว่าชุดนี้สวยนะครับ สวยสวยนะครับ ไม่ได้เชียร์นะครับ แต่ก็คือแบบ ให้ดูเฉยๆนะครับ ลองพิจารณากันดูเองนะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้มาโชว์ มาแกะกล่องให้ดูนะครับ แล้วก็มาโชว์ skill ถูนะครับ นี่นะครับ ก็ใครอยากได้นะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญ เดี๋ยวผมจะไปลงขายนะครับ ก็เอาแบ่งกันไปคนละ 2-3 เหรียญก็ได้ลองเอาไปลบกันดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> พอได้แบบถูๆนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ